มาถึงชุดคู่เลข สี่ห้าหก หกห้าสี่ โอ้เลขเลขชุดนี้น่าสนใจมาก ใครที่อยากได้เบอร์มังกรตามที่แบบ Google หรือว่าตาม YouTube เขาแบบบอกว่าเบอร์นี้มันดีเนี่ย แม่หมอว่าอย่าไปเล่นเลยไอ้เบอร์ที่มันใจร้อนๆแรงๆอ่ะแม่หมอว่าถ้าจะเอาเบอร์แบบร่ำรวยง่ายๆสบายๆเนี่ยเอาสี่ห้าหก หกห้าสี่ดีกว่าเออทำไมทำไมถึงเป็นอย่างนั้นมาเข้าเรื่องกันเลยเมื่อกี้น้ำเยอะไปละ ก็คือว่าสี่ห้าหก หกห้าสี่มันเป็นเลขของปัญญา สี่ห้าแล้วมาถอดทีละชุดสี่ห้าห้าสี่มันเป็นเลขของปัญญาเลขสี่แปลว่าการค้าเลขสี่แปลว่าไหวพริบเลขสี่แปลว่าเจรจาอ่าเลขห้าแปลว่าความรู้ครูบาอาจารย์ เลขหกแปลว่าความสวยงามทางโลก ความสวยเงินทองเสน่ห์ความรักอ่าพอสี่ห้าหกมารวมกันเป็นยังไงล่ะทำมาค้าขึ้นไหมล่ะเออทำมาค้าขึ้นฉลาด คืออย่างนี้ทุกคนคนเราอะถ้าขยันอย่างเดียวแต่ไม่ฉลาดเนี่ย ลำบากนะ แล้วดีไม่ดีนะถ้าขยันแล้วไม่ฉลาดเนี่ย แถมยังใจร้อนเนี่ย ไม่ได้อะไรเลยนะชีวิตเหนื่อยเฉยๆเหนื่อยแต่ไม่ได้อะไร เคยเห็นคนที่ทำเยอะแต่ได้น้อยไหม นั่นคือเขาวางแผนชีวิตไม่ดีมีอะไรก็จะลงมือทำตลอดเลยไม่รู้จักวางแผนก่อนไม่รู้จักศึกษาหาความรู้ก่อน เขาก็เลยรวยลำบากอาจจะรวยนะแต่ว่าลำบากรวยแบบเหนื่อยๆรวยแบบ เฮ้ยทำไมชีวิตกูเป็นอย่างนี้รวยแบบบ่นๆแต่มันก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่งที่เขารวยเขาเขา work เขา work hard ก็จริงแต่ว่า เขาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ smart hard อืมเขาเขาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เออแบบใช้ใช้สมองมากกว่าใช้สมองมากกว่าใช้แรง เออคนพวกนี้ก็จะอยู่ในเกณฑ์สี่ห้าหกหกห้าสี่ ก็คือทำน้อยได้มาก แต่เขารู้ว่าจะทำอะไรยังไงทำแบบเหมือนคนถูกกาลเทศะเหมือนคนหยิบอะไรแล้วถูกเพราะอะไรเพราะว่าเลขชุดนี้มันจะเป็นเลขที่ชอบหาความรู้หาข้อมูลแล้วมีการจัดการระบบระเบียบชีวิตได้ดีพอๆกับเลขหนึ่งห้าเลยนะแต่ว่ามันจะมีความต่างกันเดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อไปเดี๋ยวจะพูดถึงหนึ่งห้ากับห้าสี่เปรียบกันทีนี้มาในเรื่องของสี่ห้าหกต่อ ทำไมเลขพวกนี้ถึงแบบ น่าใช้เพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นเลขที่แบบ เราหาเงินได้แบบว่ามีความรู้มีการจัดการที่ดีฉะนั้น แล้วมันยังได้เรื่อง connection อีกนะเพราะว่าคนที่น่าเชื่อถือคนที่มีคำพูดที่ดีเข้าคนง่ายเนี่ย คนก็ชอบเข้าหามันได้ของเรื่องเสน่ห์ด้วยเพราะมีเลขหกถูกไหม เลขหกมีเสน่ห์แบบไหนมีเสน่ห์แบบมีปัญญาด้วยนะเข้าคนเป็นเลขห้าเนี่ยเขาฉลาดเลขสี่เขาฉลาดเลขหกเนี่ยคือเป็นคนที่รู้ใจคนเข้าคนเป็นเป็นคนมีเสน่ห์เราคิดดูว่าคนที่มีเสน่ห์แล้วแบบมีเสน่ห์แบบฉลาดอะ เข้าแบบสังคมมันสามารถที่จะแบบ high class ได้เลย สังคมที่จะอยู่สังคมอุดมปัญญาอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเราแบบเขาเรียกว่าอะไรพอมันเหมือนมันถูกบิวให้เราอะเข้าไปอยู่ในสังคมที่อุดมปัญญาเนี่ย การดำเนินชีวิตมันก็หนึ่งเรียบง่าย สองปัญหาน้อย สามจะทำอะไรหยิบจับอะไรก็ค่อนข้างที่จะแม่นยำ เพราะว่าเขาศึกษามาค่อนข้างดี แล้วก็มีการปฏิบัติลงมือทำอย่างมีขั้นตอน อ่า ไม่ได้แบบจู่ๆแบบเขาบอกว่าอันนี้ทำแล้วรวยอ่ะอยู่ๆกูโยนเงินไปเลยลงทุน ห้าหมื่น เขาบอกว่าลงทุนหุ้นอันนี้รวยอ่ะอยู่ๆกูลงทุน ห้าหมื่น ไม่ เลขสี่ห้าหกจะไม่เป็นแบบนั้น เขาจะคิดวิเคราะห์ก่อนว่าเงินมาจากไหน เงินมายังไง ทำไมต้องลงตัวนี้แล้วขึ้นตัวนี้ เขาจะวิเคราะห์มีเหตุมีผล ไม่ใช่ว่าจู่ๆคนบอกว่าอุ้ยเทรดหุ้นเทรดเอ่อลงบิตคงบิตคอยอุ้ยรวย ทำแล้วกำไรเยอะปุ๊บปุ๊บ อยู่ดีๆไปลงตามเขาไปลงตามกระแสเนี่ย สี่ห้าหก หกห้าสี่จะไม่เป็นนะ เขาจะมีเหตุและผล เขาจะมีตรรกะ เขาจะคิดก่อนว่า เฮ้ย มันเงินมันมาจากไหน เงินมันจะเกิดขึ้นจากอะไร มันจะงอกเงยจากอะไรหรอ มันแบบ มันต้อง คือมันจะคิดวิเคราะห์ก่อน แล้วเขาก็จะรู้ ถ้าทางไหนเป็นที่ความเสี่ยงสูงเนี่ย เลขเนี้ยจะไม่ไป แต่ถ้าอันไหนเป็นความเสี่ยงต่ำแล้วมีความเป็นไปได้เนี่ย เลขนี้จะทำ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ เลขพวกนี้ก็ต้องดูเลขประกบด้วยนะ ถ้าเลขประกบเต็มไปด้วยเลขความคิดอะ แล้วเลขนี้มันเป็นเลขคิดอยู่แล้วอะ โอ้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ คือถ้าเลขประกบไม่ดีนะทุกคน ต่อให้เลขนี้เฮงมหาเฮงแค่ไหนนะ แต่ว่าชุดทั้งเลขทั้งชุดเนี่ย มีแต่เลขใช้ความคิดเป็นไง เลขเนี้ย ขี้เกียจไหม หนึ่ง คนที่คิดเยอะขี้เกียจไม่ชอบทำอะไร สอง ไม่ลงมือทำอะไรเลยใฝ่ฝันอย่างเดียว สาม คิดมาก คิดมากระแวงพะวง จะทำก็ไม่ทำ กลัวนั่น กลัวนี่ กลัวงี้กลัวอย่างนั้น สุดท้ายกินเวลาชีวิตตัวเองไปเฉยๆ คนเรามันตื่นขึ้นมา มันกินมันใช้ทุกวัน เราจะมานั่งคิดไม่ได้ ไม่ทัน ถูกไหม ฉะนั้นเลขประกอบในเจ็ดตัวหลังเนี่ย โคตรสำคัญเลย เนาะ จะมามีเลขชุดเดียวแล้วเลขประกอบอันอื่นเป็นเลขขี้เกียจ เป็นเลขคิดเนี้ย ไม่ได้ทำอะไรเลย ชีวิตตื่นมาก็ใช้ไปนอนหลับกิน แล้วก็ตื่นมาคิดต่อ แล้วเงินก็หมดไปวันๆ เวลาชีวิตก็หมดไปวันๆ เพราะมัวแต่นั่งคิดเนี่ย เนี่ย เลขประกอบเลยสำคัญที่สุดเลยที่รัก มันไม่ใช่ว่าอุ้ยมีเลขนี้แล้วจะดีดีมากดีเวอร์ ต้องดูเลขประกอบด้วย ถ้าเลขประกอบไม่มีเลข take action แม้แต่เลขเดียวนะ คุณก็บ้งได้เหมือนกัน ต่อให้คุณมีสี่ห้าหกหกห้าสี่ทั้งเบอร์ คุณก็บ้ง คุณจะบ้งแบบมหาบ้งเลยแหละ คุณจะขี้เกียจ คุณจะน้อย คุณจะเหนื่อย คุณจะคิดมาก จากเลขมงคล จากเลขที่เป็นสุดยอดของความคิดสติปัญญา กลับกลายเป็นเลขที่ทำให้คนเป็นซึมเศร้าก็ได้ มัวแต่คิดไม่ทำอะไรไม่ active ไม่ action ชีวิตขาดสีสันไปหมดเลย ชีวิตขาดการดำเนิน ชีวิตขาดการเคลื่อนไหว เป็นซึมเศร้าไปเลย ห่อเหี่ยวไง จิตใจห่อเหี่ยว มัวแต่คิดแต่ไม่รู้จะทำอะไร เพราะฉะนั้นเลขประกอบสำคัญมาก มันต้องมีทั้งเลขความคิดทั้งเลขทั้งเลข take action อยู่ในอยู่ในเลขเดียวกัน ถึงจะพอดี ไม่ใช่ว่าโอ้เลขความคิดเขาบอกว่าใช้สมองทำงาน กูเนี่ยใส่ความคิดทั้งหมดเลย เป็นยังไงคิดมากคิดเยอะ เป็นซึมเศร้าก็มี ฉะนั้นเลขที่เป็นมงคลมันก็ทำให้คนกลายเป็นจิตใจห่อเหี่ยวได้ เนื่องจากว่าพลังงานมันมีแต่คิดอย่างเดียวอะคนเราอะถ้าคนเราการใช้ชีวิตถ้ามีแต่คิดอย่างเดียวนะ ทุกคนไม่ทำอะไรไม่เคลื่อนไหวนะ แบบไม่โอเคอะชีวิตมันจะไม่โอเค มันจะไม่ balance ยกเว้นแต่ว่าเขาพอใจในสิ่งที่เขาเป็น แต่แม่หมอว่าคนเรามันไม่พอใจอะไรหรอก คนเรามันต้องกินต้องใช้ไปเรื่อยๆ ไม่หามันก็หมดถูกไหม ไม่เติมมันก็ไม่เต็ม ไม่เติมมันก็หมด เหมือนรินน้ำนี่แหละ ชีวิตคนเรากินน้ำมันมันมันน้ำมันลดอยู่ละ กินน้ำทุกวันน้ำมันลดถูกไหม มันต้องเติมตลอด มันต้อง take action มันต้องเคลื่อนไหว เออ ไม่ใช่ว่าจะอยู่นิ่งๆ ฉะนั้นย้ำอีกทีว่าเลขประกอบสำคัญมากเลย ถ้ามีเลขชุดนี้แล้วเลขประกอบมีแต่เลขห้า เจ๊งค่ะ เจ๊งกระบง แต่ว่าถ้ามีเลขชุดนี้แล้วก็ไปติดเลขเสียที่เป็นเลขที่เป็นเลขเสียที่เขาที่เขาเลขไม่ไม่มงคลอ่ะ ก็เจ๊งเหมือนกัน แล้วก็พาชีวิตไปในทางที่ไม่ดีด้วย เพราะอะไรเขาฉลาด ฉลาดนะเลขเนี้ย แล้วถ้าไปฉลาดในทางที่ผิดอ่ะ สักวันหนึ่งกรรมก็ต้องตามสนองคุณ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติอยู่แล้วที่คุณทำอะไร สิ่งนั้นจะส่งผลคืน ไม่ช้าก็เร็ว ถ้าคุณไปทำทำในทางในเรื่องที่ถูกต้อง ชีวิตคุณก็เจริญงอกงามไม่มีปัญหาชีวิต แต่ถ้าคุณไปทางที่ผิด คุณเตรียมรับปัญหาที่คุณก่อได้เลย ไม่มีใครที่สร้างปัญหาแล้วไม่มีปัญหาถูกไหม ฉะนั้นนำไปใช้ในทางที่ถูกต้องเนาะ โอเค ขอบคุณมาก ยาวมาก คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจบนะคะ ฝากด้วยนะ ไอ จี berdede หกสามหกห้า จ้า